ใจมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะสมุยแล้วนะคะ
เออแต่สวย
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องตา แล้วแล้วก็ jossyberry นะคะ ตอนนี้ jossyberry ไม่เข้ากล้องเลยเพราะว่าถ่ายรูปอยู่นะคะ อุ้ยดูข้างหลังเตี้ยสั้นมากเลยอะออกมาเตี้ยเวอร์
หนูโดนเจ๊อ้ำบูลลี่แล้วหนึ่ง body shaming นะคะจะไปฟ้องศาล
ตอนนี้พี่อ้ำมาพายเรือคายักนะคะ เป็นคายักเหลืองนะคะ สีเดียวกับชุดเลย ใส่ชูชีพด้วยนะ ไม่ไม่ได้ลึกนะ แต่ว่าใส่ชูชีพแล้วมันก็คือด้วยความปลอดภัยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเหลืองทั้งลำทั้งชุดเนาะ ใส่ชูชีพมันก็เออดีขึ้นมานิดหนึ่ง
You went about the town, just staring at the ground, just staring at the ground. Watching it all come down, watching the lights go out, watching the lights go out. Mm-hmm.
C'est si bon de partir n'importe où, bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire des mots doux, des petits riens du tout, mais qui ont
พักที่คามาลายาเนี่ย มันจะเป็นแนวแบบเหมือนแบบรักสุขภาพเวอร์อะ
ใช่
เมนูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีน้ำตาลด้วยนะ เนาะแล้วก็เนื้อสัตว์อะ
ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยก็คือไม่มีน้ำตาลให้ข่อยเลย
ก็คือใครที่อยากสุขภาพดี อยากลองแบบดีท็อกสารพิษดีท็อกโซเชียลอะไรเงี้ย มาที่เนี่ยพี่อ้ำว่าตอบโจทย์มาก เพราะว่าข้างนอกโรงแรมอ่ะข้างนอกห้องพักเราอ่ะก็คือจะใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะเขาจะให้เราแค่
ใช่ เมื่อกี้พี่อ้ำโดนด่าใช่ไหม
เขาไม่ได้ด่าเขาแค่บอกว่ากรุณางดใช้โทรศัพท์นะคะเหมือนเขาให้เรา detox social detox ร่างกายเนาะตื่นเช้ามาก็จะมีคอร์สให้เราแบบว่าโยคะเต้นแอโรบิกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบว่ามานอนไปอาบแดดบ้างทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วอาหารเช้าเป็นไงพี่จอร์จ
ก็คือ ช็อกเลยช็อกไปเลยอาหารเช้าขนาดขนมปังอ่ะยังช็อก
<laughs> คือมันอาจจะไม่ถูกปากพวกเราเพราะพวกเราเป็นคนกินอาหารที่แบบรสจัดแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะรสไม่จัดแต่อาหารกลางวัน
ไม่ใช่รสจัดไปถึงว่ารสชาติอาหารอ่ะมันจะ มันจะจากหน้ามือเป็นหลังมืออะจากแบบว่ามาตร่ฐานที่เราไปโรงแรมทั่วไปโรงแรมทุกที่ที่เราไปที่มันไม่ใช่โรงแรมที่เกี่ยวกับสุขภาพแบบเนี้ย
ใช พวกน้ำอ่ะเมนูน้ำต่างๆก็เป็นน้ำ
แยมอะไรเงี้ยแยม
เออไอ้น้ำดื่มตอนเช้าอ่ะจะเป็นน้ำแบบสมุนไพรอ่ะที่แบบใบบัวบก
ใช่
ขิงข่าตะไคร้ขมิ้น
เฮ้ยมีมีน้ำแตงโมอยู่น้ำแตงโมอ่ะกินได้ที่สุดละ
ใช่ไหม
ใช่
ก็มีประมาณนั้นเนาะก็คือแบบจะรักสุขภาพมากถ้าใครรักสุขภาพมาแนะนำมาที่นี่นะ
จริง
คือเลิศมากแล้วก็เมื่อกี้ไปตรวจสุขภาพกับพี่จอร์จมามันก็จะมีแบบตรวจมวลนู่นมวลนี่น้ำในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหลายอย่างเนาะพี่จอร์จเนาะของพี่จอร์จก็แบบเอออยู่ในเกณฑ์ดีกว่าของพี่อ้ำเนาะ
ของพี่จอจาเขาจะให้เพิ่มมวลไขเอ้ยมวลกล้ามเนื้อแต่ของพี่อ้ำอะกล้ามเนื้อดีแต่ว่าน้ำในเซลล์น้อยต้องเพิ่มต้องดื่มน้ำเยอะขึ้น
น้อย ดื่มน้ำมาเยอะแล้วก็ลดการกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ดีนะเขาก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันนั่งเล่าให้เราฟังว่าลองทำยังไงอะไรยังไง
นานมากนั่งคุยเป็นชั่วโมงไม่แก
เจ๊อาง่วงเลยอะ
ใช่
แล้วเขาก็จะมีคอร์สแบบว่าให้ให้เป็นนวดไปทำสปาต่างๆเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าให้ไปทำแบบคุกกี้ทำอาหารอะไรเงี้ยอุ้ยเลิศหลายอย่างมากอีกสามวันเราออกจากที่นี่ไปอะเราอาจจะเป็นคนที่กินหวานน้อยลงแล้วสุขภาพดีขึ้นก็ได้
ใช่ เป็นไปไม่ได้หยุดมโนหยุดหยุดพูดถึงนึกถึงอะไรที่เป็นไปไม่ได้ได้แล้ว
<laughs> เอาก็คือตอนเนี้ยเรากินอาหารไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลออกถูกไหมมันก็ดีต่อสุขภาพ
เสร็จปุ๊บยังไงรู้ไหมพอออกออกไปจากที่ได้อะก็คือกูแดกแม่งทุกอย่างเพราะตอนนี้ก็คือแบบกูไม่ไหวแล้วโว้ย
<laughs> เอาเป็นว่า เหมาะกับผู้รักสุขภาพโอเคจบจบแถลงการณ์นะเพียงเท่านี้
You went about the town, just staring at the ground, just staring at the ground. Watching it all come down, watching the lights go out, watching the lights go out. Mm-hmm.
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะมารีแลกซ์นะคะ เป็นสิ่งที่แบบอยากจะทำมาก เพราะว่าเราจะได้มานวดท้องนะคะ แล้วก็นวดฝ่ามือ นวดท้องช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ช่วยระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายใช่ไหมคะ แล้วก็มีนวดมือ
ใช่ค่ะนวดศีรษะด้วย
นวดศีรษะด้วยวิโรดโอเคนะคะ แล้วเจอกัน เราเจอปู เราเจอปู มาจับปูก่อนแล้วปู นี่มันวิ่งไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราอยู่กันที่คามาลายานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปถ่ายรูปที่ทะเลกันในตอนเช้านะจ๊ะ ก็มาในชุดสีชมพูหวานๆนะ
Hello, hello, I've been waiting, watching you all night. I don't know why.
อุ้ยเซ่สวยเดี๋ยวแท็กไป
In the morning, I'll be waking, wishing I was right, maybe sometimes. And in the evening, I'll take you out for dinner and a fight. Can't read your mind, I can't read your mind. We watch the sun go down, and then the moon comes out. Ain't pictures with your hands. I'll chase you, I'm your biggest fan. Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away. Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away. My mind is black and blue, it keeps pictures of you. Now I know why. You moved away from here, 'twas another hemisphere. And all I wanna be is in your company.
I made a mixtape with all the songs that you hate. Can't
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่พี่อ้ำจะอยู่ที่คามาลายานะคะ ก็เลยตื่นแต่เช้าแล้วก็ลงมาดูทะเลนะคะ เพราะว่าเวลาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่มีแบบโอกาสได้เห็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะเวลาเรามาเที่ยวเราก็เลยต้องแบบมาสัมผัสให้เต็มอิ่มนะแล้วเราก็จะแบบมาดูทะเลตอนเช้าๆที่แบบมันเงียบสงบอะแล้วมันก็ไม่มีคนอะมันก็เคยแบบเป็น private มาก แล้วก็ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราเดินลัดลัดลัดเลาะไปนะคะ มันก็จะมีคนนะคะมาหาปลาเนาะเขาก็จะมาวางตะข่ายอะดักปลาตัวเล็กๆเนี้ยเมื่อวานพี่อ้ำลงมาตอนเช้านะเจอปูด้วย วันนี้เดี๋ยวจะไปดูนะว่าเขาหาปลาอะไรได้ปลาอะไรไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ดีครับ
อันนี้มันคือปลาอะไรอะคะ
นั่นปลาลูขี้จีนกับปลาลูเล็กโกน
อ๋ออันนี้คือมันกินได้เลยเหรอคะ มันแบบว่าไปทอดกรอบๆอย่างนี้ป่ะคะ
ทอดกรอบๆกันกินทั้งตัวเลย
อุ้ยดูดิ น้องน่ากินมากเลยอะตัวแบบใสๆเลยอะ แล้วลุงได้หมึกมั้งไหมคะเนี่ยริมๆเงี้ย
มีก็มีเหมือนกันเลยบางครั้งบางคราว
อ๋อวันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้หนูว่าได้เนาะหนูอยากกินปลาหมึกสดๆว่าจะมาขอแอบซื้อไป ตอนนี้พี่อ้ำกำลังมาตั้งกล้องถ่ายรูปด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องเช็คเอาท์เลยใช่ปะและจอนมีนวดตอนเช้าแปดโมงครึ่งซึ่งพี่อ้ำอะเทนวดไป เพราะว่านวดชั่วโมงครึ่งแล้วพี่อ้ำอะเป็นคอร์สนวดขา แล้วเมื่อวานไปดำน้ำดูปะการังดูปลาใช่ปะที่เกาะแตนแล้วขากระแทกหินเขียวเลยอะไม่สามารถจะนวดต่อได้นะคะ แบบตอนนี้ปูดออกมาเลยอะก็เลยมาคนเดียวมาตั้งกล้องถ่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการตั้งกล้องถ่ายรูปของเราเป็นยังไงบ้างแล้วรูปออกมาจะปังไหมนะคะ
Hello, hello, I've been waiting, watching you all night. I don't know why. In the morning, I'll be waking, wishing I was right, maybe sometimes. And in the evening, I'll take you out for dinner and a fight. Can't read your mind, I can't read your mind. We watch the sun go down, and then the moon comes out. Ain't pictures with your hands, I'll chase you, I'm your biggest fan. Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away. Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away. My mind is black and blue, it keeps pictures of you. Now I know why. You moved away from here, towards another hemisphere, and all I wanna be is in your company. I made a mixtape with all the songs that you hate. Can't read your mind, I give up this time. Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away.
Who's gonna get you now? Who's gonna get you now? Running so far away, so far away. Ooh. Ooh.